สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ SEAYA อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพับกบ SEAYA รีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิว ตัวแบตเตอรี่ด้านข้างนะครับ ของ Xiaomi นะครับ ซื้อมาจาก Shopee ราคาไม่เกิน สามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ของ Xiaomi นะครับ
เธอต้องเออโอเคโอเคเธอต้องแบบว่าเหมือน beauty blogger <laughs> เข้ามาเข้ามา
ต้องไปสโลว์ ราคาไม่เกิน สามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ปัตตาเลี่ยน มีผ้าคลุมนะครับ มีกรรไกรสองอัน แล้วก็มีน้ำมันหล่อลื่นนะครับ
หล่อลื่น
มีแปรง
น้ำมันหล่อลื่น
ก็ น้ำมันเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยให้มันมันให้มันลื่นๆนะมั้ง
อ๋อ
แปรงไว้ปัดนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ สายชาร์จนี้ไม่มีหัวชาร์จมาให้นะครับ ต้องใช้ ของเราเองนะครับ สายชาร์จก็เป็น Type C เสียบเข้า ตรงตูดนะฮะ ก่อนจะมารีวิวนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ โอเค เราก็จะมาตัดผมด้วยตัวเองกันนะครับ มาดูว่า ทรงผมที่ตัดเองเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับ พรุ่งนี้ต้องไปทำงานด้วยนะครับ
คือพี่ยาตัดเองก็น่าจะรอดกว่าสีตัดให้แหละเคยตัดให้แล้ว
ใช่ ซีเคยตัดให้ทีนึงต้องวิ่งออกไปหน้าหมู่บ้าน
เจ๊งกระบง
<laughs> ต้องไปให้ช่างแก้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เราก็ต้อง ใส่ผ้าคลุมก่อนนะครับ ผ้าคลุมของเขารู้สึกว่า นี่ใช้ได้นะ แต่ว่ามันต้องมีกิฟต์อะไรด้วย อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ ผ้าคลุมเขาใช้ได้เลย นะ ใช้ได้ ไม่ต้องใช้ ผ้ากันฝนละ นี่ ต้องเล็งก่อนนะฮะ กระจกนี่ ตัดไป ได้ปะ อ่า แบบนี้ละ วิธีการนะฮะ ปกติผมจะ ไหลๆลงมาแบบนี้ก่อน นี่ เราค่อยๆเล็มนะครับ เล็มจากเบอร์ใหญ่ๆไปก่อน หลับตาตัดผมเลยเนี่ย ใช้ความรู้สึกในการตัด
โอ้ยเธอมัน advance จริงๆเลย
แต่ข้างซ้ายนี่จะยาก ด้านซ้ายอาจจะยากไม่ค่อยถนัดนะ
เปลี่ยนกระจกไปข้างนี้ได้ปะ
ได้ นี่ต้องการจะตัดด้านข้างนะ ต้องระวังนิดนึง ค่อยๆเล็มนะครับ นี่ถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะ แต่จะมีปัญหาตรงด้านหลังนะครับ เราจะมองไม่เห็น มันต้องไปตัดแบบ ส่องส่องกระจกอีกทีหนึ่ง ส่วนข้างบนก็ทิ้งไว้ก่อนนะ ต้องค่อยๆนะครับตอนนี้ มีสิทธิ์แหว่งได้นะเนี่ย ครับหลังจากเราพอใจ กับด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของเรานะครับ ด้านข้าง เดี๋ยวอาจจะมาแต่งอีกนิดนึงก็ได้นะครับ เรามาตัดด้านบนนะครับ ใช้กรรไกรตัวนี้นะครับ มีฟันเป็นซี่ๆเขาเรียกกรรไกรอะไร
อืม
กรรไกรซอยหรือกรรไกรสับอะ
เออน่าจะใช่ซอยอืม
ใช่ไหม อืม นี่แหละก็ หั่นไปเลยฮะ ไม่ต้องกลัว มันทำให้ผมมันบางนะ คือจริงๆถ้าแนะนำนะ ถ้าออกไปข้างนอกได้ก็แนะนำให้ตัดร้านดีกว่า แต่ว่าถ้าออกไปไหนไม่ได้แบบนี้ก็มันก็ช่วยไม่ได้นะ ก็ต้อง ลองทำเองดู
คือจริงๆพี่อะเป็นช่างผมให้คนทั้งบ้านนะตัดให้ซีให้พ่อให้ อาม่า
ใช่ฮะ
แต่ว่าไม่มีใครตัดให้พี่อะได้เลย
เป็นช่างตัดผมจำเป็นนะครับ เมื่อก่อนนี้ตัดตัดผมเองประมาณ ห้าปี
อืม คือไม่เข้าร้านทำผมเลย
ใช่ไม่ไม่เข้าร้านตัดผมเลย ก็ตัดเองแบบเนี้ย จนมาแต่งงานกับซีก็ ซีขอร้อง <laughs> ให้ไปร้านตัดผม ก็ใช้ลองใช้กรรไกรนี่ตัดดู
อ้าวเอาแล้วครับ
คงไม่ตัดคิ้วนะ
กรรไกรที่เขาแถมมาโอเคอยู่ปะ
เออมันโอเคมันคมนะ แต่ว่ามันมันมันอาจจะไม่ได้แบบลื่นๆปื๊ดๆแบบกรรไกรแบบดีๆนะ แต่ก็พอใช้ได้แหละ ราคานี้โอเคแล้ว โอเคไหม พอยังได้ยัง
ก็ได้อยู่นะ
ได้ยังเดี๋ยวเรากลับมา ติดตามชมกันครับ before และ after นะครับ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้ตัดเรียบร้อยแล้วไปอาบน้ำมาเรียบร้อยครับ ก็ได้ทรงนี้นะครับ สำหรับใครที่มีวิธีการตัดผมที่ง่ายกว่านี้นะครับ ก็มาแชร์มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ข้างหลังก็ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ พอไปวัดไปวานะเปรี้ยวมีเบี้ยวอยู่นะ
เบี้ยวเล็กน้อย
เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นเนาะ
โอเค
คุ้มเลย ทั้งชุดตัดผมได้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ก็ที่ต้องใช้เพิ่มก็จะมีหวีกับกระจกเนาะ สำหรับใครที่ชมมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ SEAYA ต้องขอลาไปก่อนครับ SEAYA แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
โชว์ทรงผมหน่อย
เป็นไงบ้าง ใช้ได้อยู่นะ พอไปไปทำงานได้ละ
ได้อยู่ได้อยู่ ข้างหลังมีเบี้ยวนิดหน่อยละแต่ก็โอเคนะตัดเองเนาะ
ไปแก้ได้เองอยู่นะ
โอเค
ก็ถ้ามีตรงไหนเห็นตรงไหนเบี้ยวก็ใช้ใช้การเล็มเอาแก้ไขได้